ไป ทดลองการไปโหลดสติกเกอร์ฟรีจากญี่ปุ่นนะครับ ครับวิธีใหม่ครับ จากเพจเพื่อนบ้านนะครับ Line of Us สำหรับ iOS ที่ jailbreak แล้วนะครับ ไปที่ Cydia ครับผม แล้วก็เพิ่ม กดที่ source กดที่ source นะครับ แล้วก็ edit กดที่ edit มุมขวานะครับ กด add มุมซ้ายเห็นไหมครับ source ตัวนี้ Cydia cydia dot <coughs> Hiraku hiraku dot tw แล้วก็กด add source เขาบอกว่าหลังจากติดตั้ง เครื่องมันจะปิดไป หมายความว่าเครื่องจะทำการ respring ใหม่ ก็คือจะดับไป กด return to Cydia Done Hiraku ตรงนี้ก็ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ